ฝนกำลังตกครับพี่น้อง นี่คือเส้นทางจากจังหวัดอุดรไปจังหวัดหนองคาย ขณะนี้กำลังไปส่งพี่น้องฝั่งซ้ายครับ นี่นางหนึ่งครับพี่น้อง บ่เห็นหน้ามันดอก แล้วนี่นางหนึ่งนะครับ เขามาอยู่โดนเขาก็คิดฮอดบ้านเขาเนาะพี่น้องเนาะ จะสิว่าจังได๋ ไปโลด ให้ตู้ได้ไปทางอื่นแน่ สันดอกหวา อีหลานสิไปลาวจักมื้อ นางฝน
ฮะ
มึงสิไปลาวจักมื้อ หันหน้ามึงกันนะ
สาวสายันบอกว่าไปจักปีหนึ่งโลด
เออ ไปจักปีหนึ่ง โอ้ย สมพรปากได้ไหมเนาะ
เอา เราจะให้ข่อยไปแต่โดนแล้ว แต่ข่อยบ่ไปซื่อ
เออ บ่ไปซื่อ อันนี้เพิ่นกะตั้งใจมาส่งเมียนะครับ มาส่งเมียเพราะว่าคิดว่าเมียน้อยสิข้ามมามื้อนี้นะครับ เขาบอกกันมึงสิบ่รู้เรื่องกันเนาะฝนเนาะ
ว่า
ตอนนี้น้ำหวานกะไปหลายมื้อพี่น้องครับ ข้ามไปฝั่งพุ้นหลายมื้อแล้วครับ ไปเฮ็ดธุระเพิ่นยังบ่ทันได้เสร็จ แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นสิไปส่งน้ำฝนก่อนนะครับ ส่งน้ำฝนก่อน อีหล่าไปจักปีแล้วล่ะเด้อ
ปีหนึ่ง
บ่มีเงินใช้ก็จั่งโทรศัพท์มาหาลุง ลุง
โอ้ย สิโอนให้ ว่าปันลุงสองคนบ่ได้ไปทางใดนี่ มีแต่ข่อยกับน้องอยู่เฮือนหลายกว่าพวกเจ้าไปตลอด มันจะควรจะให้ข่อยนี่ไปแน่
เออ อีนางนี่ทันได้แล้วอยู่แต่งตัวตั้งแต่มื้อเช้านี่ <laughs> อีหล่า
กันตลอดชั่วโมง
ไปลาวกะสิบ่คิดฮอดผู้ลางคนอยู่บ่น้อ ที่ถ่าอยู่เฮียนน่ะบ่น้อ ทศเทพเอียรอดไหม
กะสิท่าอยู่บ่นานแหละเนาะ
พี่น้องครับ พวกนี้มักใส่สูทดำอีหลีเด้ ม่วนส่ำใดส่ำหนึ่งเด้ แต่ว่าลุงบอกว่าสูทดำนี่มันจะเฮ็ดให้เฮาดูผอมลง ตอนนี้หุ่นน้องบีก็คือว่าหุ่นดีครับพี่น้องครับ บ่จ่อยบ่อ้วน อวบ ตะกี้ห้วย ถ่ายมุมใดกะ <laughs> ว่ามันหมูเนาะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้งามหลาย แต่ว่าความจริงเปิดเผยแล้ว เพิ่นว่าเพิ่นลดพิเศษ สั่งยาลดหุ่น ลดความอ้วน จากอเมริกามากินหมดบ่แปะแสนบาทแล้วบ่นะครับ
สั่งหมูมาพิเศษ
<laughs> สั่งหมูมาพิเศษ แต่ว่า
หมู 5 โล
ไอ้นางนี่ มันคือบ่ลดคือน้อง
โอ้ย คนบ่งามเฮ็ดจั่งใดก็บ่งามหรอก
เออ
บ่คือคนบางคน งามหลาย
นี่แหละเขาว่า
เด่นหลาย
บ่ผู้จบแต่เข้า
หน้าตาบ่ดีก็
บ่ผู้จบแต่เข้า นิสัยดีเด้อ ถูได้ก็บ่งาม
หน้าตาบ่ดีแต่สันดานดีอยู่
หน้าตาบ่ดี แต่ว่าเป็นคนดีอยู่ก็เอาอีหล่าเอ้ยครับ
ใครก็งามแต่หน้า ใจดำ ตับหมาบ่ดี
เออ เลยว่ะงามจนหน้าใจดำ <laughs> มีอยู่บ่
เยอะแยะ
เออมีแยะอันนี้เขาบ่งามรูปร่างแต่เขางามใจก็เอาละ
แม่น
งามใจก็เอาแล้วเออน้ำใจเขางามก็โอเคแล้ว
งามจนซื่อตรงจน บ่คดเลย
เออดีแล้วล่ะ
ต่อไปสิคดละเริ่มคด
เออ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 มันเป็นสั่นที่
อ่ะ โคตรผู้เดียวเลยอย่าพาข่อยโคตรนำ
สิคดละซื่อหลายตายไว้
<laughs> อีนางนี่มันถิ่มใหญ่บ่ได้พี่น้องครับคันใหญ่มันไปมันก็ไปเด้ <laughs> ใหญ่พาลงหนองมันก็ลงใหญ่พาขึ้นเขามันก็ขึ้นครับ ใหญ่พาเขาห่างมันก็เข้าครับ
สิลงน้ำกออีกเด้
<laughs> แต่ว่าหันใหญ่พาไปซื้อเลขมันบ่ไปซื้อ
บ่ให้ไปแล้ว
ย้านค่ะ
<laughs> เออ
เป็นคนที่บ่มักเลขจ้ะ
อืม อืม
แต่ว่าคันว่าก็เออหา
อืม บักยักบักยักบักยักเบ้ากับลุงอยู่ว่าเจ้าไปแล้วเขามาจากพะนะว่าบักยักว่า โอ้ยเขาสิมาเลยเนาะบ้านเขามีผัวอยู่ฟังพุ่นบ่นะมึงสิมาหักเขาหักแท้ซั่นดอกลุงว่าไหม ลุงบอกมัน
ก็แต่ว่าเมื่อคืนฝันเห็นฟ้า ฝันเห็นมันอาบน้ำ อาบน้ำเอาอีหลาสิไปใส่ใส่ชุดขาวไปใส่ โอ้ยอีหลาสิไปวัดว่าซั่น
เออเออ
ใส่ชุดขาวเอ้า
เออ
คืองามแท้ล่ะซั่น
อืม
กับหมู่3-4คนนี่แหละ
อืม
ฝันเห็นมันสงสัยมัน
อืมอืม
บ่หาติบ่
อืม
จังนั้นกลับมาบ่แวะหามันเลยเนาะ
อืมอืม อืม แล้วสิแวะหามันอยู่ดอก
อืมหอนมันเลย
แวะหามันอยู่ดอกอีน้องฟ้า แต่ตอนนี้ไปรอลุ้นว่า พี่น้องหวานมันสีขามมื้อนี้บ่ซื่อ
ไอ้น้องหวานตอนนี้กำลัง ทำใบอยู่ยังไม่มายังไม่เสร็จง่ายหรอก
ๆอืมยังบ่เสร็จง่าย
เพราะคนยิ่งทำใบอยู่
เออหลายๆอย่าง
จ้ะ มันทำเอกสารมัน
รอก่อนเด้อ
เออ
ช้านะเอกสารเนี่ย
เออเออ
เพราะง่ายคือเอกสารเนี่ยต้องใช้เวลา 2 ถึง
อืมอืม
3 เดือน
เออ
เสียเวลาที่สุดเลย
เออก็บ่รู้ละทีแน่ก็จังให้เขาให้มันง่ายเขามาอยู่สำมะโนครัวผัวอยู่คนไทยอยู่พี่
ไม่ดีนะ
อีนางนี่มันเว้าเราคนจับจุดมันได้เด้พี่น้องครับเพราะหยังเพราะว่ามันเว้าแบบนึงอยู่แต่หน้ามันปรับหน้าบ่ได้เด้ มึงหันหน้าบ่มึงปรับหน้าบ่ได้ บอกไงซะมึงเป็นคนตัวคนบ่ได้ มึงต้อง
เอาถ้าข่อยตัวคนได้นะคนก็เชื่อข่อยแล้วจ้ะข่อยเสียบคนตัวคนบ่เป็นไหม
เออ เออ
อันตัวคนได้เนี่ย
เออ
ยากอยู่
เพราะว่าหน้ามึงบ่ให้นะเพราะว่ามึงตัวเราหน้ามึงต้องปรับหน้าเด้
มันเฮ็ดหน้าใส่ซื่อบ่ได้เพราะว่าเฮาเป็นคนที่ตรงอยู่แล้ว
ยามเอ้ย เออ นี่มันหนาอมทุกข์อยู่ตลอดเวลานะมันทำท่าว่าดีใจมันก็อมทุกข์คือเก่าเพราะหน้า
เฮาเป็นคน
ปรับหน้าไม่เป็น ให้ได้ไว้พูดพี่น้องครับถ้าเพิ่นให้แต่ว่าให้เห็นแนวอื่นให้ไว้ตัวแนวอื่นเก็บบ่ได้ อันนี้คือใกล้สิฮอด
ตัวคนบ่เก่ง
ด้านแล้วพี่น้องครับพรมแดนไทยลาวแล้วครับ มาสิฮอดพี่กับหัวใจกะ
เป็นหยัง
เริ่ม อันนั้นหลายๆอย่างแล้วเริ่มทำฮ้อนหลายๆอย่างเอาเดี๋ยวสิ ให้พี่น้องเบิ่งพรมแดนไทยลาวครับพวกนี้ขามลาวครับพี่น้องมื้อนี้ ที่หลายซื้อหยังมาฝากไอ้เนี่ย
อ๋อ บ่มีหยังดอกจ้ะ
พี่น้องแฟน
แล้วสิ
พี่น้องแฟนคลับเพิ่นบอกว่า
จีแล้ว
โอ้ยน้องบีน่ารักสวยจัง อิจฉายักษ์ชัยเพราะว่าหลายหลายคอมเมนต์เข้ามาในคลิปน้องบี
ไม่ใช่2-3 ครั้งแล้ว
ว่าแล้วพี่น้องครับ ด่านพรมแดนหนองคายนะครับ อ้าว เตรียมตัวอีหละ วันผ่านไปชั่วโมงเดียวเด้กลับเด้ ใจตัวอยากให้สูไปจัก3 ปีพุ่นเด้
ขโมยว่า
ไปตลอด
ไปตลอดชีวิต
เออไปตลอดชีวิตเลยก็ดี ออกไปจากชีวิตพวกตูซะ บ่
ที่ว่านี่มันลุงเหรอ
มันสิมีคนอยากเว่าอยู่นั่นนะไปเป่าลง เร็วๆมันรถจอดบ่ได้เร็ว
ลุงว่าแพ้
เร็วๆทหารเร็วๆทหารเร็วๆลงรถเร็วๆทหาร
ๆเออ เออ เออทหารลงรถเร็ว พี่น้องครับคลิปนี้ก็เสียไว้ซ้ำนี้ครับพอกันคลิปหน้าก็แล้วกัน